สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ประจำวัน อังคารที่ 24 พฤศจิกายน 2563 ครับ เวลา 6:41 น.นะครับ ผมตื่นขึ้นมา ยามเช้านะครับ ก็ เข้ามาติดตาม ข่าวใน Twitter นะครับ ก็ปรากฏว่า เห็นแฮชแท็ก เฮลิคอปเตอร์นะครับ ขึ้นมาอันดับหนึ่งครับ ก็เลยสงสัยว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับ ปรากฏว่า มาเช็คนะครับ เช็คก่อนนะครับ ก็ปรากฏว่า มีฮะเอาดูตรงนี้ก่อน ด่วน มีการพบเฮลิคอปเตอร์บินทั่วกรุงในต่างจังหวัด ในกรุงเทพนะครับ และต่างจังหวัด พร้อมกันโดยบินต่ำใน ได้ยินเสียงแม้อยู่ในอาคารนะครับ ได้ยินถึงการสั่นและที่อยู่อาศัยนะครับ ก็ผมก็เข้าไปเช็คข่าวใน Twitter ย้อนหลังไปประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับ ก็ไม่เห็นข่าวนี้นะครับ แต่บน Twitter มีการรายงานข่าว กันนะครับ บินจากหลายจังหวัดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู กันก่อนเลยนะครับ ถ้าดู <coughs> เป็นวิดีโอนะครับ ถ้าดูเป็นวิดีโอเนี่ย ดูเป็นวิดีโอ 01:53 น.นะครับ 01:53 น.วันวิภาไม้สนสส ก้าวไกลบอก 01:53 น.อันเมื่อกี้ที่พักไม่ไกลสภายังบินว่อนจะนอนหลับไหม เนี่ยฮะ เฮลิคอปเตอร์บินกลางคืนฮะ โอเคครับผมจะไม่เปิดนะครับ แต่รู้ว่าเนี่ยครับบินต่ำมากเนี่ย5 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ย บินต่ำมาก โอ้โหดูจอ บินต่ำมากนึกว่าเสียงอะไรครับ อันนี้ที่ค่ายลพบุรีนะครับ ที่6 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ที่ค่ายลพบุรีตอนม้าบินออกมาเยอะมาก เราออกมาอัดหน้าบ้านค่ะนี่ฮะ ที่รังสิตตอนเย็นอ่ะมาดูแบบ ติดอันดับก่อนนะฮะ ติดอันดับแล้วก็ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไป เอาแบบไหนดีอ่ะเอาแบบนี้ดีกว่า โอเค ตอน5 ชั่วโมงที่แล้วครับตอนนี้ที่เท่าที่ทราบอโศก อ่อนนุชนวมินทร์ปิ่นเกล้าลาดพร้าวรังสิต แยกไฟฉาย พหลโยธินหนองแขมประเวศปทุมวันสะพานควาย ถ้ามีบอกด้วยเป็นการกระจายข่าวนะครับ คือบินกลางคืนนะฮะ5 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเป็นหูเป็นตานี่ครับนี่ฮะ นี่ครับ5 ชั่วโมงที่แล้ว เหตุการณ์ มี2ข้อครับไม่หนี ก็รัฐบาลตัวเองหนีคือหมายถึงกองทัพเคลื่อนไหว2มีมาตรการให้พลเอกประยุทธ์ลาออก และประยุทธ์ถ้าหมดอำนาจต้องหนีเท่านั้น ส่วนรัฐประหาร ตัวเองคือรวมพล ทำรัฐประหารกลางคืนเช้ารุ่งขึ้นประกาศรอดูนะครับ เข้าไปปี57ขนลุกขอให้ประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอย ปี57บินต่ำมากวนไปวนมา อันนี้ทนายอานนท์โพสต์1วันที่ ทนายอานนท์โพสต์1วันที่ผ่านมา คือมีความเป็นไปได้สูงมาก ทนายอานนท์โพสต์ก่อนนะครับบอกว่ามีคนส่งข่าวอันนี้เมื่อวานนะครับถ้าโพสต์จากเมื่อวานนะมีคนส่งข่าวมาให้เช็คข่าวมีการขนสไนเปอร์ห้องเทพและอภิรัตน์ เดินสายขอความเห็นเรื่องรัฐประหารให้ผมเช็คข่าวเตรียมพร้อมแล้วจะไปเช็คไง คนที่เกี่ยวข้องกองทัพ กับอภิรัตน์ ในฐานะรองราชเลขาธิการช่วยออกมายืนยันหน่อย ว่าไม่จริงฮะ นี่ฮะ นี่ผมอ่านลงไปแล้วกันนะ มีใครเป็นท่อน้ำเลี้ยงไหมซื้อที่คลองถม มาแจกในม็อบได้ช่วยรีทวีตนะฮะ5 ชั่วโมงที่แล้วครับมี1รัฐประหาร2บางอย่างเกิดขึ้นกับ902 3รับม็อบ25 4บางอย่างเกิดขึ้นในวังนะครับ แล้วก็อันนี้3ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ด่วนเช้านี้24จริงว่าไม่รู้นะแฟนรายการใช้วิจารณญาณเองนะครับ ด่วนเช้านี้24พฤศจิกาทหารจากลพบุรีเข้ามากรุงเทพพร้อมปฏิบัติ ตารางเวลาและปฏิบัติการ รวมพลเท็จจริงไม่ทราบนะฮะ นี่เขาทวีตนะฮะ บินต่ำเลเซอร์ แนะนำใช้แอป หวังว่าคงจะไม่เห็นจากตรงนี้ เฮลิคอปเตอร์บินต่ำกับสถานการณ์บ้านเมืองเตรียมทำรัฐประหารเกตส่งแก๊สน้ำตา เตรียมก่อกวนชุมนุมผู้สลายม็อบอันนี้พอเป็นไปได้อันนี้จริงไม่จริงไม่ทราบนะครับแฟนรายการ งั้นเดี๋ยวผมขอไปดู แบบ ติดอันดับแบบ ติดอันดับแบบขึ้นไปนะครับ แบบนะฮะ มาดูแบบล่าสุดหน่อย ล่าสุด ตอนนี้ก็มีการต้านรัฐประหารนะครับส่งมา แจกจ่าย นะครับ101การต้านรัฐประหาร คู่มือต้านรัฐประหาร สแกนส่งไปนี่ฮะ มีคู่มือต้านรัฐประหาร มีฮอออกมาเยอะมากนะฮะ เห็นบอก มีการพูดถึงรัฐประหารอย่างหนาหู ถ้าว่ากันคติโหราศาสตร์หาฤกษ์ รอบ รับการทำรัฐประหารนะครับวันนี้ พระจันทร์สถิตเพชฌฆาตฤกษ์ 000 เที่ยงคืนถึง 16 นาฬิกาเกณฑ์ที่เหมาะทำรัฐประหาร นี่ฮะแถวบ้านคือได้ยินตลอดนะมีคน อ่านเล่นๆด้วยความรังเกียจลิเกโรงนี้บทบาทประชาชนอยู่ตรงไหน พลเอกสุนทรคงสมพงษ์ตำนานจอร์จ แห่งประวัติศาสตร์การเมือง ไอติมพูดดีมาก บางเรื่องในการชุมนุมอาจไม่ได้พูดแต่ในทุกเรื่องแต่ทุกเรื่องที่เรากำลังเรียกร้องคือธงไทยอย่างเท่าเทียม
ไม่ได้เป็นอะไรเกินเลยไปกว่าระบอบที่เป็นกลาง
ฟังไอติมหน่อยฮะ
จะนำมาสู่การล้มล้างการปกครองนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายผมอาจจะฝากถึงคนที่อาจ
ตอนนี้เข้ามาอยู่ฝั่งประชาธิปไตยออกจากประชาธิปัตย์ละ
จะคิดว่าตัวเองยังคงเป็นกลางอยู่ในเรื่องของการต่อสู้ครั้งนี้นะครับ คือผมไม่ได้คาดหวังว่าทุกคนจะต้องเห็นด้วยกับทุกข้อเสนอทุกรายละเอียดของผู้ชุมนุมผมไม่ได้คาดหวังว่าทุกคนจะต้องเห็นด้วยกับทุกกระบวนการทุกวิธีการทุกคำพูดของผู้ชุมนุมแต่ผมอยากให้ทุกท่านนั้นลองเปิดใจดูนะครับว่าแก่นเนื้อหาสาระของสิ่งที่ผู้ชุมนุมกำลังเรียกร้องเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรเกินเลยไปกว่าระบอบที่เป็นกลางภายใต้กรอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขระบอบที่เป็นกลางที่ทุกคนไม่ว่าจะเกิดมาเป็นใครมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่าเทียมกันในการกำหนดทิศทางและอนาคตของตนเองไม่ใช่มีสวที่มีอำนาจมากกว่าประชาชน 70,000 เท่าระบบที่เป็นกลางที่ไม่ว่าคุณจะฝักใฝ่อุดมการณ์การเมืองแบบไหนเนี่ยทุกพรรคการเมืองทุกฝ่ายในการเมืองมีโอกาสเท่าเทียมกันในการแข่งขันเพื่อเข้าสู่การบริหารประเทศไม่ใช่ว่าฝ่ายหนึ่งสามารถตั้งสว250 คนได้ในขณะที่อีกฝ่ายถูกตัดแต้มโดยการบิดสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อระบบที่เป็นกลางที่ทุกคนไม่ว่าจะมีอำนาจมากน้อยแค่ไหนเนี่ยถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นโดยองค์กรอิสระที่เป็นกลางจริงเพื่อให้ไม่มีการเกิดการทุจริตเกิดขึ้นและทุกภาษีทุกบาททุกสตางค์เนี่ยถูกใช้อย่างคุ้มค่าและก็ท้ายสุดคือระบบที่เป็นกลางที่ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครเนี่ย
โอ้ไอติม ขอบคุณไทยรัฐนะไอติมพู
กฎหมายทุกฉบับในประเทศ
ดหล่อเลยนะ จริงๆผมอ่ะ สนใจคลิปที่คุณไอติมเนี่ยไปคุยกับดร.เจตโทนวนิกมากนะดร.เจตโทนวนิกเนี่ยเป็นรุ่นน้องสมัยเรียนประถมนะฮะ แกเรียนโรงเรียนปริ้น รุ่นหลังผม1 ปี ดร.เจตก็โอเคนะจริงๆแล้ว แก จบโรงเรียนปริ้นใช่ไหมเข้ามหาลัยธรรมศาสตร์แล้วไปจบสแตนฟอร์ด แต่ว่าชีวิตแกทำไมถึง เปลี่ยนไปอยู่ สนับสนุนรัฐประหาร นะครับสนับสนุนรัฐประหาร น้องไอติมตอนแรกไปอยู่ประชาธิปัตย์ก็ดูงันๆนะ พอออกจากประชาธิปัตย์โอ้โหดูดีขึ้นมาเลยดูหล่อขึ้นมาเลย นะครับไม่ทราบว่าแฟนรายการชมจากที่ไหนบ้างครับเช้านี้ ผมก็หัวเหอยังยุ่งๆอยู่นะครับก็ว่าเดี๋ยวจะต้องรีบไปข้างนอก อย่างไรก็ตามก็ต้องรีบ Live ก่อนนะครับรีบ Live ก่อน เพื่อให้เช็คข่าว <coughs> ไม่ทราบว่า แฟนรายการเห็นเฮลิคอปเตอร์ไหมครับ คุณแสงตะวันบอก ตีดอยเต่ายามเช้า คุณทรงศักดิ์บอกว่าขน sniper ตามตึกสูงหรือเปล่านะครับ ดูต่อครับมีใครได้ยินบ้างไหมครับ แต่ว่า มาเยอะมากนะ นี่ฮะขึ้นอันดับหนึ่งเลย ถ้าเป็นเฮลิคอปเตอร์ทำภารกิจหรือบินด้วยความสูงไม่มากมีเครื่องบิน อันนี้ไม่เข้าใจนี่เขามีแนะนำแอปนะครับชื่อ Flight Radar 24 นะฮะ 6:34 น.ที่ศาลายามีบินต่ำ ตอนนี้ที่ยังได้ยินอยู่ไหม เครียดเครียดเครียดนะ ซื้อเลเซอร์ทันไหม เมื่อวานเพื่อนในเฟซที่เป็นตำรวจ 90% โดนเรียกเข้ากรุงเทพนะครับ ประยุทธ์อักก่อนลาออกวันที่ 15 นะครับ แฟนรายการเดี๋ยวผมจะให้ สังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะมีข้อสังเกตให้ โอ้โหมีแฟนรายการชมจากนอร์เวย์ชมจากภูพาน นี่ฮะเฮลิคอปเตอร์ขึ้นมาดูแบบล่าสุดนะครับ ไม่รู้ใครซ้อนกลใครนะครับช่วงนี้ คือมันหลายกลุ่มหลายกลุ่มมากสามก๊กมากประเทศเรา อะไรที่เคยบอกปกป้องประชาชนตอนนี้น่ากลัวนะฮะ เฮลิคอปเตอร์ ซื้อเลเซอร์ทันไหม อันนี้เป็นตัวอย่างของประเทศของฮ่องกงกับชิลีที่เคยใช้แสงสีเขียวยิงใส่เฮลิคอปเตอร์ครับ นี่ฮะ นี่เป็นการป้องกันอย่างหนึ่งที่เขาบอกฮะ แสงสีเขียวเฮลิคอปเตอร์ เอาแดงเสียบแทนประยุทธ์เหรอ คุณท็อปบอกว่าเอามาบินขู่นะฮะคุณหนูโมบายบอกว่าที่เพชรบุรีบินผ่านไปเกือบเที่ยงคืนนะฮะ สามก๊กนะฮะช่วงนี้สามก๊กจริงๆนะ ก๊กประยุทธ์ ก๊กสถาบัน อาจจะเป็นอีกก๊กหนึ่งก็อาจจะเป็น ก๊กราชวงศ์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลอง แฟนรายการดูตรงนี้นะครับผมให้ข้อสังเกตนะครับเมื่อกี้เราได้ดูแฮชแท็ก เฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวลองไปดู ข่าวสารล่าสุดบน Twitter นะครับเดี๋ยวไปดูข่าวสารล่าสุดบน Twitter ว่ามีใครรายงานเกี่ยวกับเรื่องของเฮลิคอปเตอร์หรือยังนะครับเฮลิคอปเตอร์หรือยังนะครับเมื่อกี้เราดูไปทั้งหมดนะครับสรุปแล้วก็ เรียกว่าบินว่อนกันทั้งกรุงเทพเลยนะ บินว่อนกันทั้งกรุงเทพกลางคืน อ่ะดูอีกนิดนึงครับแฟนรายการนะฮะดูอีกนิดนึง ในส่วนของวิดีโอนะครับแต่ผมจะไม่เปิดให้ดูนะครับมันมืดนะเขตประเวศบางนาออกไปถ่ายไม่ทันนางเลิกอีกรอบมาตอน 5 ทุ่มกว่านะครับ รามคำแหงเมื่อกี้เลย รามคำแหงเมื่อกี้เลย บินต่ำจริงๆคือบ้านสั่นตกใจมากนี่ คือตกใจมากนะฮะ หอพักชั้น2ตกใจมาก ไม่ได้แพนิคแค่นอนหยิบโทร นี่ฮะหยิบมาดูคนนี้หยิบมาเลย นี่ฮะหยิบขึ้นไปเลย เนาะคนนี้หยิบไปเลย จากที่เราออกไปดูสักพักน่าจะมีการทยอยกลับแล้วมีการบินสูงขึ้นแต่ไม่แน่ใจ แต่เราถ่ายมาได้บินกว่าตึกสูง30ชั้นแน่นอน ตี 2:20 ตี 2:20นะครับอ่านแท็กแล้วหลอนได้ยินบินวนจริงแถวอ่อนนุช นี่ฮะ คือความแปลกคือบินตอนกลางคืน หลายแห่งทั่วกรุงเทพเอาละแฟนรายการ ทุกท่านครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู Twitter ผู้สื่อข่าวแบบล่าสุดเลยนะครับแบบล่าสุด ว่ามีใครรายงานเกี่ยวกับเรื่อง ที่เฮลิคอปเตอร์เนี่ยบินว่อน ทั่วกรุงเทพและหลายจังหวัดบ้างนะครับ บินว่อนกรุงเทพและหลายจังหวัด โอเคอ่ะเราเริ่มเลยนะครับ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ไทยเพรสเนี่ยครับมีผู้สื่อข่าวในนี้ อยู่200รายนะครับ เริ่มกันเลยนะครับดูนะครับว่าจะมีขาดการรายงานข่าวไหม มีใครจะเกาะติดเรื่องเฮลิคอปเตอร์ไหม ข่าวช่อง8นี่รายงานอากาศนะครับ รายงานอากาศ รายงานอากาศเคอร์ฟิวอันนี้อะไรทรงพระเจริญโอ้โฉนดที่ดิน โอ้โหเรื่องโฉนดที่ดินนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะ พระราชทานโฉนดที่ดินในหน่วยงานหลายแห่งนะฮะพระราชวังสนามจันทร์วังบ้านปืน พระราชวังมฤคทายวัน เพื่อประโยชน์กิจการอื่นๆนี่ฮะ คือเท่าที่ผมเคยทราบนะ คือ แฟนรายการรู้สึก แปลกใจไหมฮะ การพระราชทานโฉนดที่ดินเนี่ยที่เกิดขึ้นในช่วงเนี่ย ครับ ที่เกิดขึ้นช่วงเนี้ยนะครับมีโรงเรียนราชวินิตนะ เพชรบุรีก็มีนะครับ มหาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ ตำรวจตระเวนชายแดน ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ แล้วก็เมื่อคืนผมก็ไปนั่งดิ้ง กินเบียร์ แล้วก็ดูข่าวพระราชสำนัก มีที่หนึ่งก็คือวังปารุสกวันครับวังปารุสกวัน แฟนรายการได้เคยไปไหมฮะวังปารุสกวัน เป็นที่ทำงานของ ตำรวจนครบาล ตำรวจนครบาลกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ สำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับ สำนักข่าวกรองแห่งชาติ ก็คือ นี่เกิดวังปารุสเนี่ย เกิดอะไรขึ้นแล้วการทราบไหมฮะนี่ วังปารุสกวัน นี่วังปารุสกวัน วังปารุสกวันเนี่ยพญาพหลก็เสียชีวิตที่นั่นนะฮะ แล้วก็ เป็นที่ทำการของรัฐบาล สมัยคณะราษฎร คือเคยมีคนบอกผมนะหลายปีก่อนเนี่ย บอกว่า สถานที่ ที่อื่นผมไม่ทราบนะ แต่วังปารุสกวันเนี่ย กับบริเวณวังปารุสกวันเนี่ย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นสถานที่ราชการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนครบาล กองบัญชาการตำรวจนครบาลรวมถึง เขาเรียกอะไรอ่ะ สำนักข่าวกรองแห่งชาติมั้ง ตรงนั้นนะฮะ ต้องจ่าย ค่าเช่า ให้สำนักทรัพย์สินนะครับ ต้องจ่ายค่าเช่าให้สำนักทรัพย์สิน สิ่งที่ผมตั้งคำถามทั้งหมดกับตัวเองมา เมื่อวานนี้อันนี้ผมได้ยินข่าวหลายปีละ ของ วังปารุสกวันเนี่ยหน่วยงานราชการเนี่ยที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยหลายแห่ง ต้องจ่ายค่าเช่าให้ทรัพย์สิน ค่าเช่าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ มาในครั้งนี้ก็คือสิ่งที่ท่านพระราชทานให้ ก็คือ ผมอันนี้เข้าใจเอาเองนะเข้าใจว่านับจากนี้ไป หน่วยงานต่างๆเหล่านี้ ที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะ โรงเรียนต่างๆพระราชวังบ้านปืนเนี่ย จะไม่ต้องจ่ายค่าเช่าอีกต่อไป จะไม่ต้องจ่ายค่าเช่าอีกต่อไปนะครับแสดงว่าตลอดระยะเวลา หลายสิบปี ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับ เอาตั้งแต่ 2,500 แล้วกันนะครับ คือสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ย เมื่อก่อนอยู่กับพระมหากษัตริย์ใช่ไหมครับและถูกดึงมาอยู่ในกระทรวงการคลัง และภายหลังมีการรัฐประหาร รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตั้งแต่8 พฤศจิกายน 2490 ถูกดึงกลับครับ เอาเป็นว่าสักประมาณเกือบ70 ปีเอา60 ปีแล้วกัน เพื่อการข้อผิดพลาดหมายว่า60 ปีนั้นต้องจ่ายค่าเช่าให้กับสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ตลอดหรือเปล่า อันนี้เป็นอะไรที่ น่าสนใจนะครับซึ่งไม่มีใคร อาจจะยังไม่มีข่าวตรงนี้ออกมานะครับ คือหน่วยงานเนี่ยหน่วยงานต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ ต้องจ่ายค่าเช่าหรือเปล่านะครับ มีหลายความเห็นที่เข้ามานะครับเนี่ยฮะ นี่ฮะพระราชทานโฉนดแต่ไม่ได้พระราชทานที่ดินหรือเปล่าเนี่ยครับ แต่จริงๆคือพระราชทานที่ดิน ก็คือให้นะ ก็คือให้ที่ของท่านน่ะถ้าพูดถึงเป็นที่ทรัพย์สินนะก็คือ ให้ที่ของท่าน ให้กับหน่วยงานของแผ่นดินหน่วยงานราชการนะครับ นี่ครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ดูต่อนะครับแฟนรายการดูต่อนะครับว่า มีข่าวเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์ไหม อันนี้วงแหวนนะครับเนี่ยอรุณสวัสดิ์จสร้อยก็ยังไม่รายงานนะ นี่ครับอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ TNN ออนไลน์ ก็ยังไม่มีโมโนก็ยังไม่มีไทย PBS ไทย PBS ก็ยังไม่มีนะครับเฮลิคอปเตอร์เนี่ย ฐานเศรษฐกิจ สนุก ปกติจสร้อยเนี่ยจะต้องมีนะ เนี่ยครับ17 นาทีที่แล้ว โจชัวหว่องพร้อมแกนนำเข้าคุก19 นาทีที่แล้ว นิสสันเทอร่า ปรินาไกรคุปแจ้งจับน้องเอิญตามพรบเครื่องแบบนักเรียน ซัดชูป้ายถูกครูอนาจาร ปรินาไกรคุปนี่ต้องจัดตลอดเลยนะ ถกกรรม PPTV ครับถกกรรมาธิการ ฝ่ายค้านเตรียมเสนอร่างไอลอให้พิจารณาครับ ข่าวหน้าหนึ่งมติชน 3-4 นาทีที่แล้วยังไม่มีใครพูดถึงคุณเปิ้มไว้ทีวี ดูไว้ทีวีดีกว่า ว่าไว้ทีวีจะรายงานไหม9 ชั่วโมงที่แล้ว35 นาทีที่แล้ว ไม่มีฮะ ไม่มีนะครับ อันนี้มีเจ้าที่วาง รับมือม็อบ25หน้าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็มาดูนะครับมาดู หน้าหนึ่งไทยรัฐครับหน้าหนึ่งไทยรัฐนะครับ ตำรวจเดินหน้ากดดันม็อบงั้นม.112 เล่นงานแกนนำครับเล่นงานแกนนำ พระราชทานโฉนด9หน่วยนะครับ9หน่วยงานครับ รวบเจ้าอาวาสรับจ้างขนยาบ้าเขาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ย ตูนก้อยแต่งงานนะครับ เรือไฟฟ้าอ่ะโอเคนะครับแฟนรายการครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับก็เกาะติดนะครับเฮลิคอปเตอร์วันนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงมีข่าวอะไรบ้างนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปทำ ธุระก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปใน Facebook กลุ่มใน LINE ใน Twitter นะครับ แล้วก็ถ้าแฟนรายการ ทุกท่านที่เข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งและกดทั้งหมดฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับโอ้โหคนมาดูตั้ง 3,200 ท่าน นะครับสวัสดีครับ